สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยนะครับการกับประสบการณ์การใช้งานคันนี้นะครับ นี่ก็คือเจ้าตัว BYD SEALION 6 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรถลักษณะที่เป็น PHEV หรือว่า Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับพี่ภูมิข้างในว่า เฮ้ยหลังจากใช้งานนะครับมาประมาณ 2,200 กิโล มันเป็นยังไงบ้างนะครับ กับรถที่ผมคิดว่าน่าจะเรียกเป็นนะครับเจ้าตัว CHUV น่าจะได้แหละ ในราคาที่ค่อนข้างจะน่ารักนะครับประมาณ 1 ล้านบาทเท่านั้นนั่นเอง ซึ่งก็จะมี 2 รุ่นนะครับก็จะเป็นพรีเมียมกับเจ้าตัว Dynamic ตัวนี้เป็นเจ้าตัวท็อปนะครับก็คือเจ้าตัว Dynamic นั่นเองนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปคุยประสบการณ์การใช้งานนะครับขับมาประมาณ2 week 3 week นะครับว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างกันครับชมกันครับมาครับ ก็
ครับ
ผมมาลองขับดูละไม่ใช่ดิเพิ่งมาขับนี่แหละก็ถามพี่ภูมิว่าเฮ้ยทำไมถึงใน choice คือเลือก Plug-in Hybrid ในตอนซื้อ
ใช่ครับ
SEALION 6 คันนี้
หมายถึงว่าใน choice ยังไงนะ
ทำไมถึงแบบเฮ้ยมันมีตอนนี้มันมีทางเลือกใช่ป่ะครับระหว่างน้ำมันไฮบริด
อือฮึ
Plug-in Hybrid แล้วก็ไฟฟ้าเฮ้ยทำไมถึงเลือกเจ้าตัว
อือฮึ
Plug-in Hybrid
เพราะว่าอย่างตัวเนี้ยมันวิ่งไฟฟ้าล้วนอ่ะได้ในระยะทางที่รู้สึกว่าโอเคใช้ชีวิต
พอในชีวิตประจำวัน
ได้ในประจำวันแล้วก็พี่ออกต่างจังหวัดบ่อยก็เลยแบบไม่ค่อยสะดวกที่จะแบบไปแวะชาร์จบางทีมัน plan ไม่ได้เลย
ก็เลยมาเป็น choice ว่าเฮ้ยถึงเป็นเจ้าตัว plug-in hybrid อันนี้
ใช่ใช่ครับ
แล้วตอนซื้ออ่ะมันมี choice อะไรอีกไหมที่แบบเฮ้ยมีในใจ
ตอน choice ตอนไป
ว่าแบบมีความคิดว่าเฮ้ยมันมีรุ่นอื่นเปรียบเทียบกับคันนี้ไหมอะไรเงี้ย
ตอนนั้นไม่มีเลย
ไม่มีใช่ไหม
ตอนนั้นไปดูตัวนี้แล้วชอบด้วยราคาด้วยไซส์ของตัวรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
ราคาประมาณล้านหนึ่งรถคันใหญ่
ใช่ ใช่ครับใช่
ซึ่งก็จริงๆก็ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ตอบโจทย์การใช้งาน
อือฮึ
overall ได้ดีแล้วก็ราคาไม่ได้แรงมาก
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ลองขับอยู่พวงมาลัยไม่ได้คมมากแต่ก็ไม่ได้แบบโหว่งมากอ่ะคือน้ำหนักดีอัตราเร่งฟึบอันนี้กดสุดนะ
อือฮึ
มันต้องรอเครื่องยนต์นิดนึงเลยอ่ะก็ถือว่ามีพลังแล้วก็ใช้ทุกไอเดียใช้พลังได้โอเคคือมันก็เป็นรถที่เราจะไม่เครียดเรื่องอัตราเร่งสักเท่าไหร่อ่ะคันนี้เท่าที่เขาเคลมมันรวมๆกันคือประมาณ216ม้าเครื่อง
เหมือนจะ 211นะ
ซัมติง210 ประมาณนี้นะครับคันนี้เป็นเครื่อง
อ่าประมาณนี้
1.5 เทอร์โบ
1.5ธรรมดาครับไม่มีเทอร์โบใช่ครับ
ธรรมดาใช่ไหมโอเคกำลังถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ70 something แล้วก็มีมอเตอร์ขนาดใหญ่
อืม
ซึ่งจริงๆคันนี้หลักๆก็คือขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์แหละใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็จะเน้นความง่ายคือก็จะมอเตอร์ข้อดีก็คือ feel แบบมันก็จะอัตราเร่งกดไปก็จะมาโดยทันใดทันทีแต่ถ้าเรากดเยอะสักเกิน 70% เท่าที่เมื่อกี้ลองนะครับก็จะแบบตัวเครื่องยนต์ก็เริ่มมาช่วยละเพื่อเพิ่มอัตราเร่งให้มันเจ๋งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ตอนนี้ก็แบตเหลือ 49% อันนี้ขับมาวันนี้กี่โลดูได้ป่ะครับ
วันนี้ไม่ได้จับไว้อะ
ไม่ได้กดทริปไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แต่น่าจะมี
40 50 50 โล
50 50 โลละ
50 โลเหลือแบตสัก 49%ก็ not that bad ก็ถือว่าเหลือเยอะนะครับ
ใช่
อัตราเร่งเขาเคลมคือ0ถึง100 8.5 วินาที ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ผมว่าเพียงพอต่อการขับของทุกคนแหละ คือโอเคแหละการที่มันมีตัวเลขที่มันเร็วกว่านี้มันก็ดี
มันก็ดีใช่จริงๆนี่มันก็เข้าใกล้กับตอนขับ
ใช่
BM แล้วนะ
เออนี่คันเก่าก็คือF30
F30 ครับ
320D นะครับ ก็ถือว่าโอเค คืออัตราเร่งก็ไม่ได้แย่แต่คนแหละความมันในการขับเอยการลากรอบเอยยังไงมันก็สนุกกว่า
อือฮึ
แต่ครั้งนี้ด้วยความที่อ่ะมัน base มันก็ base ไฟฟ้าครึ่งนึงอ่ะเออมันก็ไม่ต้องรอขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆมอเตอร์ก็มีขนาดใหญ่สามารถแบกภาระรถทั้งคันที่มันไซส์ 4 SUV ขนาดเนี้ยได้ไม่ยากนะครับขออนุญาตกดคันเร่ง
เลยครับ
มาเรื่อยๆ นิ่งๆ จริงๆจะบอกว่าเร็วกว่า CRV HEV
เร็วกว่าเหรอไม่เคย test เรียวอี
รู้สึกว่าเร็วกว่านะ
อ๋อเหรอ
เข้าโค้งอะไรก็รู้สึกว่าเออมันมั่นคงกว่า คือตอนแรกเราจะรู้สึกว่ารถจีนในแบบราคาประมาณเนี้ยเวลาขับจริงอ่ะมันน่าจะโหวงๆเออแต่ขับมาจริงๆผมเคยไป test กับพี่ภูมิละก็ไม่รู้สึกว่ามันโหวงก็คือแบบมีความแน่นในการขับไม่ได้โหวงหรือแบบการ setting ตัวช่วงล่างครับมันก็ไม่ได้นิ่มหรือไม่ได้แข็งจนเกินไป คือกำลังดีสามารถขับได้สนุก แต่คือโอเคแหละด้วยความ SUV เนอะมันคงไม่ได้แบบโยนไปโยนมาแล้วมันจะไม่เวียนหัวยังไงมันก็ต้องเวียนหัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึ
ข้างหน้าเบาะโอเคนะ นั่งสบายนะครับ ข้างหลังเป็นไง
สบายครับ กว้าง
กว้างขวางสบาย
ใช่ สบาย
เทียบกับCRV อ่ะ
CRV อ่ะ CRV มันจะดู ทึบๆกว่า ใช่ ไม่รู้ว่าด้วยขนาดกระจกหรือเปล่านะ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วคันนี้มีซันรูฟ
มีสลูป
เปิดได้ไหมครับ
เธอเลย
อ่ะให้ผมเปิดมีซันรูฟ ซึ่งจริงๆตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นก็ อันนี้ติดเท่าไหร่40ได้ป่ะครับ
40 ครับ40
อืม โอเค
กำลังอุ่นกำลังอุ่น
มันยาวถึงข้างหลังเลยใช่ปะ
ใช่อุ้ยยาวยาวมากรถผมนี้แบบเปิดกระตึ้งหนึ่ง
ถ้าเปิดแบบเนี้ยข้างหลังคือรู้สึกว่า
ร้อน
โปร่ง
โปร่งขึ้น
โป่งใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้องถามปูนเทียบกับ07อ่ะ
07
ที่ขับไปหัวหินอ่ะ
07มันข้างหลังมันไอเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันโปร่งกว่า
มันเว้าลง
ใช่เพราะข้างหลังมันยาว
อืม
มันยาวเลย
กว่า
แต่ความร้อน
ความร้อนอันนี้ไม่ระอุนะ
ร้อน
แต่มันก็5 โมงแล้วอ่ะ
แต่อันนั้นเราขับทั้งวันคือแบบ มันร้อนคันนั้นผมขับอะร้อนจนเวียนหัว
อืม
แต่คืออันนั้นก็ต้องให้เคลมเออเคลมนิดนึงคือเขายังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับแต่ข้างหลังนั่งสบาย
นี่ติดฟิล์มด้วย สบาย มีแอร์เย็น
มีแอร์หลังใช่ไหมข้างหลังข้างหน้าก็แอร์เย็น
ใช่
แอร์มันเย็นใช่ไหม
นะซึ่ง แอร์โอเคครับ แต่จะบอกว่าออโต้3เคยนั่งก็คือแบบทุกครั้งก็คือใช้คำว่าร้อนมากพี่ผมไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยลองกับตัวสาม
เออแต่คือแบบแอร์ออโต้3คือไม่ได้เลยอ่ะไม่ต้องถามซิลเป็นไหม
ซิลเป็นพี่รู้สึกว่าพี่นั่งซิลแล้วพี่ร้อนกว่า
เพราะว่าอันหนึ่งพี่ภูมิซื้อพี่ภูมิมีอีกคันหนึ่งที่บ้านคือซิลก็คือมันก็จะเป็นตรงเนี้ยมันไม่สามารถปิดได้
รู้สึกไม่เย็นเท่า
แล้วพอตรงเนี้ยมันไม่สามารถปิดได้อะแอร์แม่งร้อนแบบใช้คำว่าเปิดยังไงก็ร้อนอ่ะ
ใช่
เรียกว่าสู้แดดประเทศไทยไม่ได้
ใช่
ใช่
ขนาดตัวนั้นติดฟิล์ม80แล้วด้วยนะ
เออแบบยังไงก็ไม่ได้
ยังไม่ไหวเลย
เพราะรถรุ่นพี่รุ่นน้องผมอ่ะก็ติดฟิล์มมาแล้วก็ต้องหาอะไรมาบังเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง
อือหือ
ก็ไม่รอดก็คือร้อนอยู่ดีนะคืรับ
อ ม
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอัตราเร่งกันไปแล้ว ซึ่งเขาเคลมว่า0ถึง100 8.5 วินาทีนะครับ ก็ทำได้โอเค ช่วงล่างโอเค
อืม
แล้วก็คันนี้ขับจริงนะครับ จะอยู่ได้แต่เขาเคลมก็คือแบตประมาณ 18 กิโลวัตต์ฮาว
18
ขับจริงเขาเคลมว่าอยู่ได้ 95 พี่คุมขับจริงได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
95 ประมาณ85แบบไม่ได้ปั้นนะขับใช้งานเลย
85 กิโลขับในเมือง
ขับในเมืองครับใช่
แต่ก็ต้องบอก condition คันนี้ก็คือที่พี่คุมบอกก็คือมันจะชาร์จได้ถึง100แล้วลงได้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 25%ตาม
25 ใช่ครับ
setup หลังจากนั้นมันก็จะพยายามปั่นเครื่องยนต์เพื่อที่จะมาชาร์จให้แล้ว
ใช่
ซึ่งอันนี้ก็ที่ผมเคยขับเจ้าตัว H6 PHEV อ่ะตรงนั้นมันลงได้ถึงประมาณ 3% 4%แล้วมันจะติดเครื่องยนต์มาชาร์จให้นะครับ
อือฮึ
ก็อันนี้เป็น condition ในแต่ละที่มีความแตกต่างกันนะกัน แต่รวมๆก็จริงๆผมว่า180โล ผมว่าคน จากบ้านผมถือว่าผมไกลอะลาดกระบังอะไปสยามไปกลับก็ประมาณ 70 ก็ถือว่า cover การทำงาน แล้วผมว่ายากมากๆที่แบบ daily use แล้วแบบเกินวันละ 80-90 โลอะเพราะถ้าแบบนั้นอะสมมติคูณไปตีว่าเดือนละเผื่อไปต่างจังหวัดเดือนละครั้ง เดือนละ 3,000 โล 3,000 ปีละ 36,000 โลก็ขับเยอะมากนะพี่
จริงๆมันก็ใช้งานได้เพราะว่าพี่ก็ไม่เคยพี่ยังไม่เติมน้ำมันเลยตั้งแต่ซื้อ
อันนี้ขับมาประมาณ 20 วันน้ำมันตอนนี้เหลือสัก
20 วัน
40%
ใช่ประมาณ40กว่าเปอร์เซ็นต์
นะครับก็โอเค จริงๆเขามีทำ quest ไว้ด้วยนะพี่
เฟสอะไรวะ
ว่าขับถังหนึ่งได้1,000 โลอ่ะ
ได้เหรอะ
เออ ได้1,000 โล
ถึงเหรอวะ
ใช่ก็คือน้ำมันหนึ่งถังใช่ป่ะครับ บวกชาร์จไฟหนึ่งครั้ง
อือฮึ
ได้1,000 โล
มีคนทำ quest ขึ้นมาแล้วเหรอ
ใช่ ซึ่งก็เก่งมากนะครับ ดีใจด้วย ผมขับถึงเชียงใหม่ผมก็ดีใจแล้วครับทุกวันนี้ขับ Good Cat อะพี่
อ่าฮะ
ถึงเชียงใหม่ชาร์จสามรอบ
โอ้โห
โคตรเหนื่อยเลยแต่โอเคแหละด้วยความที่เราไม่ได้ไปเชียงใหม่ทุกวัน
ไม่ไหววะ
ผมไปแค่ปีประมาณเฉลี่ยประมาณสองรอบอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็ถือว่าเยอะแล้วเทียบคนปกติ
นี่ยังไม่เคยได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะจนเมื่อกี้เฟิร์สกด เพิ่งรู้ว่าเครื่องยนต์เป็นแบบนี้เหรอเลย
เออเครื่อง 1.5 นะครับก็เน้นแหละว่าไว้ใช้ไงใช้ปั่นไฟมากกว่า
เออ อือฮึ
มากกว่าที่จะเอามา ขับรถ
ขับรถใช่
ใช่แต่น้อยอะผมว่าจริงๆ อัตราเร่งในแง่ของใช้มอเตอร์อย่างเดียวอ่ะก็ถือว่าเยอะแล้วก็เพียงพอครับต่อการแบบใช้งานทั่วๆไปละ ไม่ได้แบบมี condition ผมว่า condition ที่ต้องใช้เครื่องยนต์เสริมมาน้อย ยกเว้นมาปั่นไฟเฉยๆอะไรเงี้ยนะครับเวลาขับต่างจังหวัดแต่จริงๆตอนขับไปนครสวรรค์อ่ะ
อือฮึ
ก็ถือว่าเงียบถูกป่ะพี่
เงียบ
เงียบ
เงียบครับ เงียบมาก
คันนี้จากคนใช้ BM มา interior เป็นไงบ้างพี่
อือฮึ interior เป็นไงบ้างก็มันก็ดูดีนะแต่มันก็ยังมีความพลาสติกด้านล่างอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งแบบมันก็เป็นจุดที่เรามองไม่เห็นอะ
เออ
ตรงนี้มันก็บุนุ่มมา
บุนุ่ม ซึ่งก็โอเค
ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้หนามากแต่มันก็ยังรู้สึกดีอะ
รู้สึกว่าบุนุ่มอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะครับ
ใช่รู้สึกโอเคอะ
แต่ประเด็นก็คือ อันนี้อาจจะไม่อยากจะคำว่า bias หรือใดๆอะไรยังไงนะ
อือฮึ
เออแต่แบบเรารู้สึกว่ารถญี่ปุ่นคันละล้านอะเทียบกับคันเนี้ยมันยังไม่ได้บุนุ่มเลยอะยังจะแบบพลาสติกก้องแก้งก้องแก้งอยู่เลยอะไรเงี้ยครับ
ทำไม่ได้ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งเรารู้สึกว่า เออ คันนี้เทียบในราคาล้านหนึ่งอะมันก็ไม่แย่เลยอะในการขับไปใช้งานไปนะครับ
อืม มันตามราคา
ใช่ แล้วก็
มันทำราคา
จริงๆผมว่าก็ไม่ได้ต่างจาก Good Cat ผมเยอะ
อือฮึ
แต่คือโอเคแหละ Good Cat มันที่เราคุยกันเนี่ยตอนที่ผมไปซื้อรถอะ
อือฮึ
Good Cat มันทำได้ over interior over ชาวบ้านมากอะ
อ่าใช่
อะไรเงี้ย ก็เลยแบบคันใช่คันนี้ก็แบบโอเค
ในราคานั้นใช่ไหมอืม
คือใช้คำว่ามาตรฐานรถจีนก็อยู่ประมาณเนี้ยในราคาประมาณ1 ล้านนะครับ คันนี้มีเบาะเป่าลมเย็นถูกป่ะครับ
เป่าลมเย็น ใช้บ่อยครับใช้ทุกวันเลย
โอ้ยผมจริงๆผมเคยยืม Good Cat GT มาแล้วผมชอบมาก ใช้คำว่ามากๆเลยอะไรเงี้ย
ใช่ไหม ตอนแรกเคยคิดว่ามันจำเป็นไหมพอใช้แล้วก็
ผมลองเข้าซอยนะครับ
โคตรดี
เราจะเข้าซอยแล้วลอง test ช่วงล่างกันว่ามันเป็นอย่างไร คืออันนี้มันดูอันนั้นได้แบบ
ได้ได้ได้
ดูลมยาง ลมยางตอนนี้อยู่ประมาณ 36.9 37 เทียบกับล้อ 18 นิ้ว
19 19
19ใช่ไหม 19 ได้เท่านี้นุ่มนะพี่
19 นุ่ม
นุ่มมาก แล้วก็คันนี้จริงๆ infotainment ค่อนข้างจะครบแล้วก็จัดเต็มนะครับ เพราะว่าคันนี้ก็จะได้Apple CarPlay ที่เป็น wireless ซึ่งผมว่ามันก็สะดวกในการใช้งานจริงมาก
สะดวกครับ
เฮ้ยวงเลี้ยวโอเค วงเลี้ยวแบบซอยเล็กๆ สะดวกมากครับ คือรถผมก็จะแบบคือ
เสียบสาย
CarPlay ตอนแรก CarPlay ธรรมดามันก็ดีของมันแหละ แล้วพอขับไปขับมาก็จะแบบถ้ามันได้ wireless ก็จะดี จริงๆมันซื้อกล่องเปลี่ยนได้ครับ เดี๋ยวเราก็จะแบบไม่เป็นไรนะกันอะไรเงี้ย
มันจะมีอัปเดตปะหรือว่า
พวกนี้ปกติไม่ค่อยครับยกเว้นรถที่แบบเมืองนอกมัน
มันทำมาแล้ว
มี support อยู่แล้วอะแล้วไทยไม่ได้ก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ได้
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะถ้ามันเป็นธรรมดาอยู่แล้วมันก็จะไม่ได้ ช่วงล่างแบบขับเข้าซอยเจอลูกระนาดอะไรเงี้ยถือเป็นรถที่พูดไงเดียแบบคล่องแคล่วอยู่นะ แม้ว่าจะรถจะไซส์ใหญ่อะไรเงี้ยครับ รถคันนี้ก็ on base นะครับประสบการณ์การขับขี่มาประมาณ 2,200 กิโล แล้วก็ด้วยความที่พี่ภูมิขับไปนครสวรรค์แล้วก็ขับต่างจังหวัดมาบ้างเลย
อือฮึ
อันนี้ขับไปเขาใหญ่ยังนะพี่คันนี้ยังใช่ไหม
ยังไม่ไปเขาใหญ่ครับมีไปชลบุรี
เป็นไงบ้างเวลาขับทางไกลแบบขับ100 110 120อะไรเงี้ยเสียงลมเสียงอะไรพวกนี้เป็นยังไงครับ
เงียบพี่รู้สึกว่ามันเงียบเงียบเลยแหละ
เงียบใช่ไหม แต่ด้วยความที่พี่ภูมิมาจากดีเซลด้วยป่ะมันก็เลยแบบ
ใช่แต่อันนั้นก็ต้องบอกว่าจริงๆ BM ก็เงียบกว่ายังเงียบกว่าอยู่
ยังเงียบกว่าด้านเสียงลมใช่ไหม
ยังเงียบกว่าใช่แต่นี่มันสูงกว่าด้วยไง แต่ก็ถือว่าเงียบมากๆแล้วอะ
ปกติปกติรถสูงมันก็จะนิดนึงอยู่แล้ว
ใช่ก็จริงๆ120มันก็ยังเงียบอยู่นะแต่พี่ไม่ค่อยได้เหยียบเกิน120เท่าไหร่
คันนี้ก็อย่างที่บอกครับรองรับ Apple CarPlay Wireless ลำโพงเป็นไงบ้างครับเวลาแบบขับจุยจุยนั่งฟังเพลง
ลำโพงดีครับดีดีมากดีไม่รู้อ่ะเคยคือมาจาก BM ตัวล่างที่ลำโพงมันธรรมดามากๆอ่ะ อันนี้คือดีกว่าเยอะ
คันนี้มันใส่อะไรเป็นพิเศษป่ะพี่
หมายถึงว่า
Infinity ป่ะ
Infinity ครับลำโพง Infinity ครับ
ครับก็คือโดยรวมลำโพงโอเค
ลำโพงดีครับลำโพงดีอาจจะพี่ไม่ได้หูเทพมากอ่ะอาจจะแบบอธิบายได้ไม่ได้ว่ามันแบบมันมีเบสอะไรยังไงแต่เราถือว่าโอเคอ่ะ
เบสหนักหรืออะไร แล้วก็ด้วยความที่คนที่มาจากรถที่ไม่มีความช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อือฮึ
มารถที่มีระบบความช่วยเหลือครบทุกอย่างตามสไตล์รถจีน ADAS เอ่ย Lane Keeping เอ่ยรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าปิดหมดเลยครับ มีแต่มีใช้บ่อยคือไอ้นี่นะ
เหมือนกัน
ที่มันเป็น ICC ป่ะ ACC
Adaptive Cruise
Adaptive Cruise กับไอ้ที่มันจะแบบ
Lane Keep
lane keep ให้เองอ่ะ
อ่า
ยังมีใช้บ้างนะ แต่แบบไอ้ที่มันแบบอะไรออกนอกเลนแล้วดึงกลับอันเนี้ยปิดหมดเลย
เออ ผมก็ปิด
ไม่ชอบ ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ แค่บอกว่าเราไม่ชอบ
ผมก็ปิดเหมือนกันจากคนที่ขับรถเองนะครับ เฮ้ยผมเมื่อกี้พี่ภูมิบอกว่าคันนี้ regen เยอะ เราก็รู้สึกว่าเออ regen ไม่เยอะนะ แบบไม่ค่อยทิ่มอะไรเงี้ยถ้าเป็นรถผมก็คือแบบหน้าทิ่มไปเลยอะ
ใช่ มาจากรถน้ำมันไงไม่ชิน
ใช่
งง
ก็รวมๆตัวความปลอดภัย Adaptive โอเคไหมหมายถึงแบบการเว้นระยะอะไรเงี้ยครับ
โอเค โอเค มันไม่ได้ใกล้ไปอ่ะ
อ่า
ใช่เราแค่เราคือลองวัดดวงรอบหนึ่งคือปล่อยเลย ก็ไม่ชน
แต่พวกนี้มัน safety มากนะพี่แบบ
มัน safety มาก มัน safety มาก
มันพยายามเบรกให้ก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ มีตกใจนิดหน่อยตอนจะถอยออกจากซองอ่ะ
อ๋อมันเบรกให้ auto
แล้วมีอะไรมันเบรก auto แล้วสะดุ้ง
เฮ้ยแต่อันเนี้ยไม่ชอบเลยอ่ะ
อันนี้ก็ไม่ชอบเหมือนกัน
เออ อันนี้ไม่ชอบเลย
แล้วแบบมันเบรกแรงมาก
ต้องปิด
แล้วเราหันไปแบบที่มอเตอร์ไซค์มันอยู่ไกลมากอ่ะ
ครับ จริงๆมันก็เพื่อความ safety แหละ แต่คนที่แบบ
ใช่ใช่
รู้สึกว่าพวกเนี้ยมันใช้เซ็นเซอร์เพื่อเตือนเราก็โอเคแล้วเราสามารถเบรกเองได้
อืม
นะครับ แล้วก็มีคำถามก็คือสิ่งที่พี่ภูมิไม่ชอบคันนี้มีอะไรบ้าง
สิ่งที่ไม่ชอบ แค่รู้สึกว่ามันควรจะต้องมีอ่ะก็คือ Memory Seat หนึ่งอย่าง
คันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าโอเค คันนี้เป็น BYD ตัวท็อปก็คือพรีเมียมมันจะมี dynamic ตัวถูกใช่ป่ะ
ตัวถูกใช่ครับ
เออแล้วก็มีพรีเมียมคันนี้นะครับ ซึ่งโอเค
อืม
อย่างรถผมอ่ะมันเป็นรุ่น Pro ใช่ป่ะ มันรุ่นถูกสุดอ่ะมันไม่มีมันก็เป็นเรื่องพอเข้าใจได้
อืม
แต่คันนี้ตัวท็อปยังไม่มี Memory Seat ก็อาจจะนิดนึง
อืม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาดู infotainment ด้วยว่ามันทำอะไรได้บ้างก็อันนี้หน้าเมนูปกติก็จะ feel แบบ จริงๆผมเข้าใจว่ามัน based on Android ป่ะพี่
ใช่ครับใช่มันเป็น Android
เนาะ ก็สามารถดู navigation ได้ lag ไหมไม่
อืม
lag
นี่ navigation มันดีนะ
เอออันหนึ่งที่ผมชอบ อันนี้คือเขาจะมีบอกไอ้ PM 2.5 ให้เลย
PM
ว่าข้างนอกข้างในเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูว่าเฮ้ยแบบตอนนี้ยังไงไม่ lag นะ เฮ้ยโอเค happy เราคงไม่ได้ test อะไรขนาดนั้นเนาะ
อันนี้แบ่งจอ
แบ่งจอได้สามารถเข้า YouTube Music ได้ ก็คือจริง ๆ เหมือนผมเข้าใจว่าตัวนี้มันให้เดือนละ2กิกป่ะพี่
เดือน2 กิกครับใช่ครับ
ใช่เดือนตัว Data นะครับ แล้วก็
ซึ่งหมดแล้วครับ
อ่ะสมมุติเราเปิด APT นี่นะครับ
not work เห รอ
not work อ๋อโอเค
อ่ะ
ซึ่งอันนี้เราจะไม่เปิดต่อเพราะว่าลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับ 100%เออเฮ้ย จอลื่นไหลสะดวกอ่ะ
มันมีคนเขาปรับแอร์ได้อะจากกับ
ในนี้เหรอ
จากเหมือนกับแค่ถูแถวๆเนี้ยแต่พี่
อ๋ออาจจะต้องไป gesture
ยังทำไม่เป็นเออ
แล้วก็อันนี้คือ YouTube
อ่ะมันเป็นสูตรลงให้มันคล้ายๆของแบบเอาไว้ดู
อันนี้คือมาเองป่ะพี่หรือว่า
YouTube แบบไม่ต้องจอดรถอ่ะ
ครับ
เออ
ประมาณนี้ซอฟต์แวร์ก็รวมๆมาตรฐานครับ สามารถดูเลยได้
อืม
Smart Charge ก็คือดู
ตั้ง schedule
อ๋อโอเค ผมนึกว่าดูแบบหาที่ชาร์จอะไรเงี้ย
มันจะมีอ๋อที่ชาร์จมันต้องเป็น navigation ป่ะแล้วก็มีไอ้ก็มี setting รถทั่วไปอะไรเงี้ย
ครับเวอร์ชันนะครับ มี ADAS สามารถปรับตัว
อืม
ICC ได้ Adaptive Cruise Control ได้
อืม
Safety นะครับ ทุกอย่างปรับตรงหน้าจอได้เลยขนาดใหญ่ Energy อ๋ออันเนี้ยที่พี่บอกใช่ไหมว่า
ใช่
ต้องเท่าไหร่ถึงจะแบบชาร์จ
ใช่มันต่ำสุดได้แค่25
แล้วก็ระบบ Regen นะครับ เป็น Dynamic กับ Standard
ไม่อันนี้ gen อยู่นี่
อ๋อโอเค
regen เป็น
High แล้วก็ Charging System Discharge นะครับ อ๋อ มี V2L ด้วย เฮ้ยดี
V2L
ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น
Consumption
consumption เฮ้ย กินน้อยนะ 11.8 กิโลวัตต์ต่อ 100 กิโล ซึ่งสำหรับผมถือว่าน้อย ปกติผมขับประมาณแบบ 14 15
ถือว่าน้อยใช่ไหมอันนี้ถือว่าน้อยนะ
น้อยน้อยน้อย ถือว่ากินพลังงานได้โอเคนะครับ แล้วก็ตัว curve เนี้ย 13.7 ใน 50 กิโลล่าสุด แล้วก็ใช้น้ำมันไป 0.1 ลิตร แม้แต่ช่วงผมเล็ง
0.1ต้องรีบกดเมื่อกี้แหละ ดูแล้ว
เคิร์ฟแย่ๆของเฟิร์สเอง
<laughs>
คือถ้าผมไม่กดเมื่อกี้ก็คือไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเลย
พี่ยังไม่เคยกดแบบกดเลยนะแบบไม่เคยลองเลย
เนี่ยประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้มีเรื่องถึงอะไรนะ เรื่องที่ไม่ชอบของคันนี้
อือฮึ
มีอะไรอีกไหมเมื่อกี้มี
รู้สึกว่าแอร์อยู่ต่ำไป ไม่รู้คิดเองเปล่า
แต่แอร์เย็น
ใช่
แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ
เย็นเย็น
นั่งสบายผมว่าคนทั่วไปประมาณนี้น่าจะ happy ละ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ
อืม คือจุดไม่ชอบมันก็แบบยิบย่อยอ่ะมันไม่ใช่จุดใหญ่อะไรเงี้ย
จุกจิก แต่ถ้าเทียบกับที่ผมมองถ้ามองในแง่พี่อาจจะแบบเฮ้ยลดราคาล้านหนึ่งได้เท่าเนี่ยมันก็ไม่ยังไม่อ่ยากเรียกเป็นข้อเสียเลย
ใช ใช่มันก็เหมือนแค่เป็นมันแค่เป็นวิธีการออกแบบที่มันไม่ฟิตกับตัวเราแค่นั้นเอง
เรื่องหนึ่งที่อยากพูดก็คือผมว่าสุดท้ายอ่ะการออกแบบอ่ะในการวางของต่างๆอ่ะรถญี่ปุ่นทำได้ดีกว่า
อือฮึ อืม
อันนี้ด้วยส่วนตัวนะรถจีนยังสู้ไม่ได้อะไรเงี้ยอาจจะเพราะผมใช้อีกคันหนึ่งเป็น Honda ด้วยมั้งแล้วแบบวางของนู่นนี่มันจะดูแบบ make sense ในการในนั้นกว่า
มันจะดูหยิบจับง่ายกว่า
ใช่เฮ้ยแต่งงมากเลยเว้ย HRV ตัวล่าสุดไม่มีที่ใส่แว่นกันแดด
อ้าว
ครับโหนี่โกรธมากจริงๆโกรธแบบเฮ้ยยูแม่งนึกหงุดหงิดอะคือแบบไม่ยูเอาอะไรออกกันจุกจิกขนาดนี้วะอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ประมาณนั้น
ไปดู BM แบบ BM ไม่มีกระทั่งที่วางของตรงเนี้ย
เฮ้ยเฟอร์รารี่ก็ไม่มีพี่ มีอย่าโทษ
BM หาอะไรวางไม่ได้เลย
เฟอร์รารี่ก็ไม่มีนั่นแหละครับประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ ก็สรุปแล้วนะครับเจ้าตัว BYD SEALION 6 คันนี้นะครับก็ถ้าถามผมอะถือว่าเป็นรถที่ 1 คุ้มค่าคุ้มราคานะครับได้รถคันใหญ่สเปคดี PHEV คือเหมาะสำหรับคนที่มีความกังวลว่าในวันนี้การออกไปต่างจังหวัดการไปหาแท่นชาร์จข้างนอกอะมันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์การใช้งานของคุณ หรือว่าคุณเน้นการถ้าคุณแบบจังหวัดคุณเน้นช่วงเทศกาลแต่ในเมืองก็คุณก็ขับ daily ปกติผมว่าตัวเนี้ยก็จะมีความเหมาะนะครับอยู่ประมาณนึงถามว่าคันนี้หรือไฟฟ้าดีก็ต้องเป็นคุณแหละครับที่ตอบว่าเฮ้ยคุณต้องการไฟฟ้าหรือว่าคุณนะครับต้องการ
ลักษณะการใช้งาน
การใช้งานที่มีความแตกต่างกันลักษณะการใช้งานของคุณมันเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับโอ้โห ผมว่าคุ้มค่าแหละตัวเทียบที่เป็น PHEV ประมาณนี้ก็ราคาในประมาณนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับก็จะมีเป็นH6 PHEV เนาะก็ราคาจะตกประมาณล้าน3ล้าน4อื่นๆผมว่าก็อาจจะไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับผมว่าตัวนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจมากจริงๆนั่นเองครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง ThePeak ผมด้วยส่วนวันนี้ผมเฟิร์สครับขอตัวลาก่อนแล้วสวัสดีครับ